กรุงไทยนะครับก็ การแถลงนโยบายรัฐวันนี้นะครับคงจะมีรายละเอียดโครงการต่างๆมากขึ้นนะครับก็กรุงไทยในฐานะแบงก์รัฐเนี่ยก็มองว่าเป็นเครื่องมือ ในการสนับสนุนโครงการต่างๆภาครัฐบาลนะครับทำให้แนวโน้มการขยายตัวสินเชื่อยังดีอยู่ราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหกศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้าบาทหกสิบสตางค์มีอัพไซด์อยู่แนะนำเก็งกำไร ที เค นะครับก็เป็นหุ้นอีกตัวนึงได้รับประโยชน์จากนโยบายภาครัฐที่เน้นการเพิ่มรายได้ให้กับผู้มีรายได้น้อย ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของ ที เค ทำให้แนวโน้มการยอดขายเนี่ยเติบโตต่อเนื่องนะครับแล้วก็มี Tax Shield ในบริษัทในเครือช่วยหนุนผลประกอบการอีกทางหนึ่งราคาพื้นฐานมองที่ สิบสี่บาทสิบห้าสตางค์แนะนำเก็งกำไร เอ เอส นะครับ เอเชียซอฟปรับตัวเพิ่มขึ้น มา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากวันที่ สิบเอ็ด ในวันที่ประกาศงบนะครับมีกำไรสุทธิเติบโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งก็ไม่ได้มากนักนะครับแต่คิดว่าตอนนี้เนี่ยเขาคงมองนักลงทุนอาจจะมองไปที่การเปิดตลาดเกมที่อินโดนีเซียซึ่งเป็นตลาดที่มีศักยภาพมากมีประชากรสูง แล้วก็มีแผนขยายการซื้อกิจการนะครับคาดว่าจะสรุปได้ใน สองสาม ดีลในปีนี้ ก็เป็นการเพิ่ม การสร้างการเติบโตอีกทางหนึ่งนะครับแนะนำเก็งกำไรอยู่ระหว่างปรับประมาณการขึ้นเทคนิคซื้อนะครับต้านอยู่ที่ สิบสี่จุดสามศูนย์ ถึง สิบห้า รับอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ศูนย์ ถึง สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ถอยอยู่ที่ สิบสาม บาท ตัวมิ้นนะครับการท่องเที่ยวฟื้นตัวดีจะโตต่อเนื่องในช่วงไฮซีซั่นปลายปีนี้รวมถึงการรับรู้ ยอดขายจากคอนโดนะครับหนุนผลประกอบการในครึ่งปีหลังราคาพื้นฐาน สิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์แนะนำเก็งกำไร วันนี้มีไทยรับเบอร์ลาเทค คอร์ปอเรชั่นนะครับหรือว่าทีรับวอหนึ่งเข้าซื้อขายอันนี้เนี่ยได้มาจากการจัดสรรให้ผู้ถือหุ้นเดิมนะครับที่เป็น เอ็กซ์ อาร์ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนโดยเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิม สี่ หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่และทุก สอง หุ้นใหม่จะจอง ซื้อได้ หนึ่ง ทีรับวอหนึ่งนะครับก็จำนวนสัก ห้าสิบสี่ ล้านหน่วย หนึ่งต่อหนึ่งนะครับราคาใช้สิทธิ์ สี่ บาทอายุ สาม ปีราคาใช้สิทธิ์ครั้งสุดท้ายปีเอ่อเจ็ดสิงหาห้าเจ็ด ก็เราก็ประเมินนะครับให้ดูในบทวิเคราะห์นะครับ เราก็ใช้ volatility ต่างๆที่ เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาปิดเมื่อวานเนี่ยของหุ้นแม่ที่ สี่จุดหก เราได้ warrant อยู่ที่บาทแปดสตางค์ที่ volatility สามสิบเปอร์เซ็นต์ บาทสามสิบสามสตางค์ที่ volatility สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่ volatility ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ warrant เนี่ย ประเมินตามราคาตามทฤษฎีที่บาทห้าสิบแปดสตางค์
ก็เป็นข่าวย่อยของตัวปตทนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมนักวิเคราะห์หลังงบออกนะคะ ก็มองแนวโน้มของผลของผลประกอบการครึ่งปีหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็มีปัจจัยลบที่กดดันมาจากในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัวของสหรัฐ แล้วก็ปัญหาหนี้สินยุโรป แล้วก็นโยบายการเงินที่เข้มงวดของจีนนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือส่งผลให้ตัวราคาน้ำมัน แล้วก็ราคาผลิตภัณฑ์ commodity ทั้งหลายเนี่ยก็ค่อนข้างว่าไม่ได้สามารถปรับเพิ่มขึ้นได้ตามฤดูกาลเท่าไหร่นักนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้บริษัทได้มีการจัดการบริหารความเสี่ยงเพื่อรองรับแล้วอีกทั้งทางบริษัทเองเนี่ยก็มองว่าระดับราคาน้ำมันที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยน่าจะยังเป็นไปได้นะคะ โดยมองว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นในครึ่งปีหลัง ก็ไม่น่าจะรุนแรงเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี ห้าหนึ่ง นะคะ โดยถ้าเรามาดูราคาผลิตภัณฑ์เนี่ยสายอโรเมติกเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดีกว่าสายโอเลฟินนะคะ โดยที่ทั้งสองผลิตภัณฑ์เนี่ยถ้ามองเป็นในเชิงฤดูกาลแล้วเนี่ยในช่วงไตรมาสสามเนี่ยถือว่าเป็นช่วงสะสมสต็อกเพื่อผลิตสินค้าขายช่วงปลายปีนะคะ แต่ในทางด้านของอโรเมติกที่ดูดีกว่าเนี่ยเนื่องจากว่ามี demand เพิ่มเข้ามาจากโรงงาน พี ที โรงงาน พี ที เอ ใหม่ที่เริ่มผลิตเชิงพาณิชย์นะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็มองว่าสายอโรเมติกราคาผลิตภัณฑ์น่าจะแข็งแกร่งกว่า ตรงนี้ก็แนะนำแค่เพียงทยอยสะสมนะคะ ราคาพื้นฐานที่ สี่ร้อยสาม บาท
เอ่อฮัลโหลได้ยินไหมคะ เอ่อ ตัวต่อไปนะคะก็ ไอ ที City นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังซื้อขายต่ำที่สุดในกลุ่มพาณิชย์นะคะ ไม่สะท้อนต่อการเติบโตของบริษัทนะคะ ที่ในปีนี้เนี่ยคาดว่าจะเติบโตได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางฝ่ายปรับในส่วนของประมาณการปี ห้าสี่ ขึ้นนะคะ จากเดิม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดย หก เดือนที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่ากำไรออกมาดีกว่าที่คาดไว้นะคะ จากทั้งตัว ตัวบริษัทที่ดำเนินงานเองนะคะ รวมถึงในเรื่องของการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนที่สูงถึง เก้าจุดแปดเก้า ล้านบาทนะคะ คือในส่วนของ เจ วี นะคะ แนวโน้มในครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นฤดูขายในกลุ่ม ไอ ที นะคะ ผลประกอบการนะส่วนใหญ่ก็จะดีกว่าในครึ่งปีแรกนะคะ ทางฝ่ายปรับในส่วนของประมาณการขึ้นนะคะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยอดขายคือเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เจ็ดพันแปด ล้านบาทนะคะ อัตรากำไรเนี่ยคาดว่าจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะคะ แต่มีมีการปรับในส่วนของการรับรู้กำไรจากเงินลงทุนเนี่ยเป็น ยี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะ ประมาณการกำไรสุทธิทั้งปีก็คือ สองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ในส่วนของอุตสาหกรรม ไอ ที เนี่ยมองการเติบโตเนี่ยอย่างน้อยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือต่อไปในอีก ห้า ปีข้างหน้านะคะ ประเด็นก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจเองที่ยังขยายตัวได้ต่อนะคะ แล้วก็การใช้คอมพิวเตอร์ของไทยเนี่ยค่อนข้างต่ำนะคะ รวมถึงในเรื่องของนโยบายอื่นๆที่มีเข้ามานะคะ แล้วก็ราคาสินค้าเองเนี่ยต้องบอกว่าลดลงอย่างมากนะคะ ก็ทำให้ตัว คนเนี่ยก็หันมาใช้ในเรื่องของ ไอ ที มากขึ้นนะคะสำหรับในแผนการเปิดสาขาเนี่ยอย่างน้อยก็คือ แปด สาขาต่อปีเนี่ยยังเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ผลประกอบการเติบโตได้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีสาขาทั้งสิ้นอยู่ สี่สิบสี่ สาขานะคะ ในครึ่งปีหลังเนี่ยคาดจะเปิดได้อีก หก ห้าถึงหก สาขานะคะสำหรับในแต่ละปีเนี่ยยังตั้งเป้าการเปิดสาขาก็คือ แปด สาขานะคะทำเลก็คือเอ่อส่วนใหญ่ก็จะเน้นในต่างจังหวัดเป็นหลักนะคะ รวมถึงในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะคะ ขณะที่ในส่วนของเคาน์เตอร์ Apple ที่มีเปิดอยู่เนี่ยก็มีทยอยการเปิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปีหน้าคาดหมายยอดขาย แปดพันเก้าสิบ ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ และคาดว่าการรับรู้กำไรจากเงินลงทุนเนี่ยจะเพิ่มเป็น สามสิบหก ล้านบาทนะคะ กำไรสุทธิในปีหน้าเนี่ยปรับเป็น สามร้อยสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หากมาดูถึงตัว ไอ ที เองเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยซื้อขายบน พี สักประมาณเกือบเกือบสิบสี่ เท่านะคะ ยัง laggard มากนะคะ เทียบกับกลุ่มพาณิชย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Big C ซี พี ออล Home Pro Robinson นะคะเอ่อพวกเหล่านี้เนี่ยซื้อขายกันมากกว่า ยี่สิบห้า เท่านะคะ และหากมาดูในเรื่องของ อัตราการเติบโตเองเนี่ยพบว่า ไอ ที City เองเนี่ยยังขยายตัวได้มากกว่า สอง หลักอย่างต่อเนื่องนะคะ ใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็ยังเติบโตได้นะคะ แล้วก็ยังมี Dividend Yield ค่อนข้างดีนะคะ ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็จ่ายกันทุกไตรมาสนะคะ ตัวนี้เนี่ยทางฝ่ายยังคงปรับคำแนะนำเป็นซื้อนะคะ ปรับราคาเหมาะสมปี ห้าสี่ เป็น สิบเอ็ดบาทหกสิบ และเพิ่มเป็น สิบสามบาทหกสิบ ในปี สองห้าห้าห้า นะคะ อิงบน พี ที่ สิบห้า เท่านะคะ ปิดประชุมในส่วนพื้นฐานค่ะ